สวัสดีเพื่อน วันนี้ก็นะเรามานะครับศึกษากันอีกองค์หนึ่งพระ นะสำนักอีกสำนักหนึ่ง อันนี้ก็หล่อเหมือนกัน นะหล่อเหมือนกัน แต่ เป็นหลวงพ่อเงินนะ หล่อพิมพ์ขี้ตา องค์นี้ดูแบบนะ ดูไม่สวยอ่ะ ดูขี้เลอ่ะ แต่ครับแต่แฝงไว้ด้วยอะไรครับ ดูพระแบบ อย่างนี้เนี่ยนะคม มีหน้า มีตา มีปากมีจมูก ชัดเจน ชัดเจน ริ้วจีวรเห็นไหมครับชัดเจน เม็ดเดือด ชัดเจน นี่คือพระที่ควรจะต้องเก็บ นะเพื่อนๆนะอย่างนี้เขาเรียกว่าถือถ้าเป็นมองในสายตาของการเป็นดูเป็นพระหล่อนะ องค์นี้สวย องค์นี้สมบูรณ์มาก นะ องค์นี้สวยองค์นี้สมบูรณ์มาก นะครับ นี่แหละคือการพิจารณาพระหล่อ ถ้าเมื่อไหร่หล่อ ในยุคหลวงพ่อเงิน นะ หล่อมาแล้วผิวเกลี้ยงกลมกลิก โอ้ไออย่างนี้ก็ นะ ควรพิจารณาให้มากขึ้น เพื่อนๆต้องจำให้ได้นะครับว่า หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเป็นพระหล่อที่ นะ สร้างในปี2450กว่าถึง60กว่า โอ้โหนี่นานนะ นานนะ100 กว่าปีแล้วนะ100 กว่าปีแล้วนะแต่เชื่อไหมครับว่าพุทธศิลป์ทุกอย่างเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหล่อโบราณเนี่ย ถ้าเป็นหล่อแบบชาวบ้าน มันก็จะเป็นยุคเนี่ยอย่างหลวงพ่อเงินบางคลานเนี่ยก็จะมีเรื่องเล่าเรื่องอะไรว่าถ้ายุคเป็นของชาวบ้านทำเนี่ย ก็อย่างพวกนะเป็นเต่าหล่อเป็นยุคเต่าเป็นยุคนะพระสังกัจจายหรือยุคอย่างเงี้ย นะ ยุคของ พิมพ์ขี้ตาอย่างเงี้ยก็จะเป็นช่างแบบชาวบ้านช่างท้องถิ่นช่างชาวบ้านนะถ้าเป็นพิมพ์นิยมก็จะเป็นช่าง บ้านช่างหล่อและเป็นยายวันเป็นอะไรนี่ว่ากันไปนี่ตามข้อมูลนะ ผมจะไม่เล่าข้อมูลแต่วันนี้ผมก็เราจะมาดูว่า พระที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะเป็นหล่อแบบโบราณ หล่อแบบพิมพ์ขี้ตาหน้าตาคมชัดถ้าเป็นพระเอกก็องค์นี้ก็หล่อเหมือนกันนะเขาเรียกว่าหล่อแบบสรพงษ์เลยอะนะหล่อ หล่อไม่ใช่หล่ออันที่แบบพระหล่อแต่ว่าหล่อแบบรูปหล่อ handsome อะ handsome เพื่อนก็จะว่า handsome หล่อ นะโอเคมาดูกันเพื่อนพิจารณากัน สิ่งที่ผมสนใจองค์นี้คืออะไรครับ เพื่อนดูพิมพ์เห็นไหม พิมพ์ นะขี้ตาเนี่ยเขาเรียกว่าขี้ตา ฮะ พิมพ์ ขี้ตาเห็นไหม จะเป็นสามชายสี่ชายผมไม่รู้แต่ผมดูว่าเหมือนสามชายนะ ดูความคมเนี่ยเพื่อนๆดูดิ นะหล่อออกมาอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการแต่งและแต่งในพิมพ์และหล่อปุ๊บคมเห็นไหมครับ เสร็จแล้วเขาก็มาแต่งตะไบไงบางทีเนี่ยพวกเนี้ยแต่งให้มันสวยอ่ะ สวยเพราะอะไรเพราะอยากจะมันจะได้ปล่อยเช่าง่าย นะ สวยมันจะได้ปล่อยไปให้เช่าบูชาง่ายนะครับไม่สวยก็ทำอะไรแต่งเห็นไหม ตะไบเก็บทุกอย่างเลยเห็นไหมครับองค์เนี้ยคือเวลาเทออกมาแล้วบางทีมันไม่สวยไงนี่คือธรรมชาตินะ อันนี้คือธรรมชาติของการสร้างของการทำ นะ ถ้ามันไม่สวย มันมีแต่ริ้วๆลอยๆขี้ริ้วขี้เหร่ เขาก็ปล่อยทิ้งไปเนี่ยเขาไม่เอามาเช่าถ้าคนทำผ้าปลอมนะ ไม่สวยไง หรือไม่งั้นก็ไม่สวยยิ่งดีเอามาทำปลอมขายง่ายบางทีคนไปเชื่อว่าพระ ที่ไม่สวยคือพระแท้จริงๆแล้วนะครับการทำพวกนี้มันต้องมีพิธีพิฐานถึงบอกว่าหนึ่ง นะพิมพ์มันใช่พิธีสร้างมันถูกคือการหล่อโบราณอย่างเงี้ยนะครับหล่อโบราณดูดิดูเห็นไหมกระแสเนื้ออย่างเงี้ย นะเนื้ออะไรเป็นเหลืองอะไรเหลืองอมเขียวอย่างเงี้ยเนื้อมวลสารตรงยุคไหมตรงยุคไหมอาจตรงยุค นะการหล่อโบราณแบบเนี้ย นะครับเห็นไหมครับดูดิ นี่คือการเทเป็นองค์เป็นองค์นะตูดจะต้องเป็นอย่างนี้ผิวต้องเป็นอย่างนี้ความเก่ามันต้องได้ เห็นไหมครับ เนี่ยการแต่งผิว นะแต่งขัดคืออยากให้มันสวยอะเอาว่าอย่างนั้นแหละ นะ เพราะต้องการให้เป็นเวลาเช่าใครก็อยากได้ผ้าสวยอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันขี้เหร่จริงๆนะนี่ผมว่าคลาสสิกนะ ถ้ามองในแง่ของการพิจารณาในการดูนี่ผมว่าองค์นี้คลาสสิก มีหน้ามีตามีความสมบูรณ์ดูง่ายนี่คือขี้ตาก็ขี้ตานะหล่อก็คือหล่อนะหล่อมันหล่อจะเห็นไหม เห็นไหม การเทอย่างเงี้ยครับนี่มันธรรมชาติเลยนะ นี่คือธรรมชาติของพระการสร้างพระเราจะเข้าใจว่านี่คือการหล่อนะ มีเม็ดกรวดเม็ดอะไรอย่างนี้ดำๆอย่างเงี้ยฝังมีเม็ดแร่อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ นี่คือความชัดเจนนี่ไหม นะ เม็ดแร่ดำๆอย่างเงี้ย นะ นะ นะฝังไว้ในตัวเนี่ยเขาเรียกว่า เม็ดกรวดเม็ดทรายเม็ดแร่อย่างนี้มันธรรมชาติ ไอ้ที่มันไม่มีก็บอกว่าโอ้โหอย่างโน้นดีอย่างนั้นนั่นแหละครับ มันผิดในเรื่องของ nature มันผิดธรรมชาติมันผิดการสร้างนะ พิมพ์มันได้ธรรมชาติมันถูกการสร้างมันใช่เนื้อหามันตรง มันมีโอกาสและเป็นพระดีได้เห็นไหมฮะเนี่ยคือการกระแสพวกนี้มันเป็นธรรมชาติของเขา นี่คือการธรรมชาติของเขา นะ การตกแต่งแต่งผิวนี่ก็คือความละเอียดของช่างผมถึงว่างานช่างเนี่ย ยุคไหนก็แล้วแต่ที่ทำออกมาเขาก็อยากจะให้ของเขาสวยงามเห็นไหมมันก็มีการตะไบมีการแต่งหน้าเห็นไหมครับแต่งขัด มันมีเกินเห็นไหมนี่มันคือธรรมชาติเวลาเทลงไปนะมันคุมไม่ได้ไฟมัน ฮะโลหะบางทีมันหลอมละลายไม่เท่ากันเดี๋ยวผมจะทำเสนอพระที่หลอมละลายโลหะไม่ตรงไม่เท่ากันออกมานะมันก็จะเป็นพระที่แบบว่ามีสีสองชั้นสีโน้นสีนี้อยู่ในพระนั่นแหละคือธรรมชาติจริงๆเลยนะ เห็นไหมครับเนี่ย เพื่อนดูดิ นี่คือธรรมชาติจริงๆนะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่มันแบบโอ้โห สวยเหลือเกินงามผิวแบบไม่มีอะไรเลยอย่างนั้นนะเพื่อนลองคิดดูพิจารณาดูมันผิดธรรมชาติหรือเปล่า นะพอเขาเสร็จเนี่ยอย่างนี้เขาแต่งเห็นไหมช่างเนี่ยเขาจะมีความประณีตไหมเขาก็แต่งเนี่ย อันนี้อาจจะแต่งก่อนแต่งนะไม่ นะเพราะว่าอะไรมันมีเม็ดเดือดอยู่ในมือ คือแต่งพิมพ์ก่อนนะแต่งร่องแต่งอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เอาไปเทแล้วก็มันก็จะมีเม็ดเดือดเห็นไหม อย่างนี้ธรรมชาติเลย นะเม็ดเดือดเม็ดเดือดเม็ดเดือดคือการคุมไฟเห็นไหม เนี่ย ผมว่าองค์นี้คลาสสิกนะคลาสสิกในเรื่องของธรรมชาตินะ เห็นไหม ในเรื่องมุมมองความคิดของช่างนะธรรมชาติไหมการแต่งไหมครับ เนี่ย นะ เทไหมครับดูดิ เนี่ยธรรมชาติ คือเราพิจารณาองค์พระแล้วเนี่ยเราพิจารณาด้วยรอบด้วยความแบบว่า ทุกด้านทุกอย่างแล้วเนี่ย ภาพแบบนี้ ศึกษาธรรมชาติศึกษาการคิด ของเชิงช่างได้ นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นไหมเดือดเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม เพื่อนๆดูนะครับดูดิ ความเก่าก็คือขึ้นเห็นไหมแดงๆอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของมวลสารใช่ไหมขึ้นแดงขึ้นอย่างเงี้ย มันเป็นธรรมชาติเลยนะ ไม่ใช่ไหม นะครับ เป็นธรรมชาติเขาเรียกว่า อะไรที่มันเป็นธรรมชาติโดยที่มันไม่ได้แบบว่ามาเติมมาแต่งมานั่นเข้าไปเนี่ยมันอะไรมันก็ดูแล้วมันแหมมันมีความใกล้เคียงความเป็นพระแท้ได้ นะครับเป็นความใกล้เคียงของพระแท้ได้ โลหะ เหลืองอมเขียวเห็นไหม โลหะตรงยุค นะเหลืองอมเขียว ออกเหลืองอย่างเงี้ย มี เม็ดกรวดเห็นไหมครับ ฮะ ผิว พระหล่อเป็นยังไงเห็นไหมครับ ฮะมีหลุมมีบ่อ ฮะ เห็นไหม นี่คือหลักการพิจารณาเบื้องต้น นี่คือการหลักการพิจารณาธรรมชาติของพระ เป็นบท เรียนอีกบทหนึ่งเป็นบทพิสูจน์อีกบทหนึ่งเป็นบท ที่ควรจะต้องนำมาพิจารณาร่วมกันในการดูพระหล่อ พิมพ์ นะครับ พิมพ์ตรง องค์ประกอบมันครบ การสร้างมันถูกต้องมวลสารมันตรงยุค ความละเอียดความเรียบร้อยของงาน ความคมชัดของพิมพ์ต้องให้มันได้แบบนี้มันถึงจะสมบูรณ์แบบกับการเรียนรู้ การศึกษาของเรา นะโอเคเพื่อนๆคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้ต่อไปอีกคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ